ความมั่งคั่งชื่อเสียงและเงินทอง ผู้ที่ไม่เคยมีอะไรเลยบนโลกใบนี้ ก็คือ YouTube t e s l a X ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม YouTube t e s l a X แล้วก็วันนี้เรามาอยู่กับเกม Minecraftpe กับ add-on ที่มีชื่อว่า One Piece asa หรือ One Piece asa ซึ่ง add-on นี้เป็น add-on ที่สมจริงมากนะผมสำหรับโลกของ One Piece และก็ add-on นี้เป็น add-on ที่ขยันอัปเดตบ่อยมาก ทุกการอัปเดตก็จะมีผลปีศาจหรือว่า skill แอนิเมชันอะไรแบบนี้เท่ๆเข้ามาเยอะมากนะครับผมเครดิตผมจะทิ้งไว้ใต้คลิป ผมจะรีวิวเฉพาะพวกที่มันน่าสนใจอะไรแบบนี้แล้วก็เอามาเล่นเอาชีวิตรอดนะครับผม เกม Minecraft ได้เข้าสู่ยุคสมัยของโจรสลัดแล้ว ก็อย่างที่บอกไปนะครับ add-on นี้เป็น add-on ที่อัปเดตบ่อยมาก เพราะฉะนั้นแล้วอนาคตข้างหน้าที่ผมลงไปก็ก็อาจจะไม่เหมือนกับที่ผมลงในคลิปนี้นะครับ อืม และตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่ก็คือเวอร์ชันสามสิบสี่ นะครับผม และนี่ก็เป็นคลิปรีวิว add-on นะครับ อืม นี่ครับ หลังจากเกิดมานะผม มันก็จะมีให้เลือกนะครับ ให้สุ่มเป็นฮาคิราชันอะไรแบบนี้ แล้วก็ทหารเรือกับโจรสลัดให้เลือกฝ่ายนะครับผม เลือกได้เลยนะ แล้วก็ต่อมานะผมก็ของที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีพวกอาวุธ และก็ฮาคิหรือไม่ก็ผลปีศาจแบบว่าเยอะจัดๆและทุกผลปีศาจก็จะมีท่าเยอะมาก และวันนี้นะครับผมผมจะมาสอนทุกอย่างเลยนะครับผมที่เกี่ยวกับ add-on นี้นะ บางผลปีศาจมันอาจจะต้องมีเงื่อนไขนะครับผม อย่างเช่นอันนี้อาจจะต้องใช้อาวุธก่อนถึงจะใช้ skill ได้ อันนี้อาจจะต้องเคลือบฮาคิก่อนถึงจะใช้ skill ได้ หรือว่าผลปีศาจนี้นะครับผม มันมีหลาย skill เกินและทุกคนก็ลองกดย่อที่ skill นั้นๆดูนะครับผมมันอาจจะเปลี่ยนเป็น skill อื่นเลยก็ได้นะตอนที่กดย่อนะ ซึ่งมันเป็นแบบนี้ทุกผลปีศาจเลยครับ ก็กดย่อกันดูนะ อันนี้ก็คือฮาคินะผมให้เราเลือกฮาคิมานะ แล้วก็ทีนี้ กดค้างยังไงมันก็ไม่เคลือบฮาคิให้เรานะครับผมทีนี้ทำยังไงนะทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับว่ามันมีช่องสีแดงๆอยู่ตรงนี้ ที่เขียนว่าฮาคิให้เราเลื่อนฮาคิเกราะนี้นะครับผมมาใส่ในช่องสีแดงๆแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็แค่กดค้างเห็นไหมใช้ได้แล้วครับ และฮาคิก็สามารถที่จะทำได้หลายอย่างนะครับผม สามารถเอาไปใช้กับท่าของผลปีศาจได้ และก็สามารถเคลือบอาวุธก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเคลือบอาคิอยู่ ก็สามารถที่จะตีสายโลเกียเข้านะครับผม และก็ตอนที่ใช้อาคิเนี่ยทุกคนก็น่าจะเห็นตัวเลขที่อยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อตัวเลขตรงนี้หมดไป ฮาคิมันก็จะไม่ทำงานนะครับผม ต้องรอให้ตัวเลขนี้มันขึ้นมาเต็มก่อนนะครับ ถึงจะใช้ได้อีกทีหนึ่งวิธีเพิ่มตัวเลขนี้ก็คือเพิ่มค่าประสบการณ์ตัวเองนะครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นในโหมด Survivor เราก็สามารถที่จะฆ่าพวกทหารที่มัน spawn ขึ้นมาตามธรรมชาติ หรือว่าฆ่าพวกผลปีศาจอะไรแบบเนี้ยอืม ฆ่าแล้วก็ทีนี้เราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี มาแล้วก็จะเพิ่มเลเวลใช่ไหมทีนี้เมื่อเราเพิ่มเลเวลไปเรื่อยๆนะครับผมตัวเลขนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับสูงสุดที่ สองพันสี่ร้อย นะครับอืมก็สามารถที่จะใช้ฮาคิได้ยาวๆเลยนะครับผมเมื่อเราเพิ่มมากๆอะไรแบบนี้ และ monster ใน add-on นี้นะครับ มัน spawn ขึ้นมาตามธรรมชาตินะครับผมแล้วก็ทุกตัวสามารถที่จะใช้ skill ได้ อย่างเช่นคาตาคุริหรือไม่ก็ไคโดบิ๊กมัมอะไรแบบนี้ใช้ skill ได้เป็นบอสโหดมากเลยครับ ส่วนฮาคิสามารถหาได้จากไหนนะครับในโหมด Survivor ก็สามารถหาได้จากพวกทหารเรือนะครับผมเมื่อเราฆ่าพวกทหารเรือนะครับ มันก็จะมีการสุ่ม drop พวกฮาคิอะไรแบบนี้ หรือไม่ก็รูปแบบทั้งหกของ ซี พี ไนน์ ขึ้นมานะครับผม อืม ส่วนผลปีศาจก็สามารถที่จะหาได้จากพวกใช้ผลปีศาจนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เป็นฟูจิโทระนะครับ เมื่อเราฆ่าไปฟูจิโทระก็จะ drop ผลของผลแรงโน้มถ่วงขึ้นมานะครับผมอะไรแบบนี้ครับ อืม และ add-on นี้นะผมก็มีโคลอสเซียมเหมือนในภาคเดโดซ่าด้วยนะครับผม อืม ซึ่งวิธีการเจอนะผมเราต้องหาหมู่บ้านของ เอ็น พี ซี นะครับผม แล้วก็มันจะเป็นประตูอยู่แบบนี้นะครับผม มันจะ spawn อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เลยนะ และก็เมื่อเราเดินผ่านประตูไปนะครับผม มันก็จะทำการสร้างโคลอสเซียมขึ้นมานะครับ แล้วก็ทุกคนจะเห็นนะครับว่าตรงใจกลางโคลอสเซียมก็จะมีหมวกอยู่นะครับผม นั่นก็คือหมวกของลูซี่นะครับผม เมื่อเราไปทำลายหมวกลูซี่ในโหมด Survivor มันก็จะมีบอสนะครับผมเป็นซาโบอยู่นะ นี่ครับซาโบก็จะ spawn ขึ้นมาแล้วก็จะมีแอนิเมชันการทำลายล้างการใช้ท่าของซาโบสุดหล่อเท่นะครับ และเราก็จะตายทันที และก็มีรายละเอียดอะไรอีกเยอะแยะนะครับผม mod นี้นี่ ซึ่งผมรีวิวไม่หมดอย่างแน่นอน แต่ว่าพื้นฐานการใช้ฮาคิกับไอ้นี่ก็ผมได้สอนไปแล้วนะครับ อืม เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อไม่ให้คลิปนี้มันน่าเบื่อจนเกินไปนะครับ ผมก็จะเล่นเป็นโหมด Survivor นะครับผม วิธีใช้ skill ของโซโลนะครับผมทุกคนต้องมีดาบสามเล่มนี้ครับ นี่ ดาบเล่มหนึ่งดาบเอ็นมาอันนั้นนะ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งก็คืออันนี้ครับ แล้วก็เอาอันขาวนี้มาไว้ที่หมวกนะครับ เป็นการคาบ ส่วนอันนี้ก็เอามาไว้ที่โล่ เป็นการเหน็บ ต่อไปอีกอันหนึ่งก็ถือนะครับผมดาบเฮ้ย เพลงดาบ สามพันโล่ ประมาณนี้ครับ โอ้โห โดนยิงหัวตายเลย กระเด็นเลยนะครับ นี่ครับที่ผมอยากจะให้ดูก็คืออันนี้เลยครับ เพลงดาบของโซโล ตอนที่เราเคลือบฮาคินะครับ นี่กดมาที่ฮาคิ ปึ๊บ เปิดฮาคิ แล้วก็มือเราก็จะดำใช่ไหม แล้วตอนที่เราใช้เพลงดาบสามพันโล่ตอนที่เคลือบฮาคินะครับ เพลงดาบสหัสตีสหัสโล กัตธาตุปึ้มประมาณนี้ครับ มันก็จะทำการตัดบล็อกหมดเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นภูเขานี่ก็ตัดหมดเลยนะ เหมือนในภาคเดโดซ่าที่ฟันพีก้า อืม คอยดูนะ นี่ประมาณนี้ครับ เฮ้ย ตัวดำตัวดำมานะพี่ เพลงดาบซาตตี้ตลกแล้วตาโอ้ยเฮียไม่ทันอ่ะ เฮ้ยหนวดดำมาเมื่อไหร่ไปดูนะครับ อืมประมาณนี้เพลงดาบของโซโลก็ เนี่ยครับกินผลของหนวดขาวแล้วก็ปรับเป็นโหมด Survivor นะครับผม เออต้องเอาทวนของหนวดขาวมาด้วยนะครับอยู่ในหน้าดาบแบบนี้ มันจำเป็นนะครับผมจำเป็นต่อผลปีศาจของหนวดขาวนี่ ผลนี้ก็มีการอัปเดต โหหล่อเท่ขึ้นมากเลย แต่บินไม่ได้เหมือนมาโก้นะครับอืม อ่า ตอนแรกมันจะไม่มีอะไรนะครับ เนี่ย ทวนของหนวดขาวนี่ไม่มีอะไรนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ skill สองของหนวดขาวนะ กดค้างปุ๊บ มันก็จะทำการใส่ไว้ในนี้ แล้วก็มันสามารถที่จะ เดี๋ยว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  ขอวิ่งหนีลูกพี่ก่อนนะครับ ลูกพี่เอิดนะครับ นี่ขอดูนะ ประมาณนี้ครับ อืม แล้วไม่ใช่แค่ระยะใกล้นะ คือมันปรับเป็นระยะไกลได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ ขอดูนะตรงนั้นนะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เออ ประมาณนี้นะครับ อืม เห็นไหม นี่ ส่วน skill สุดอลังการก็คือ skill นี้นะครับ ขอดูนะตรงนั้นนะ มีการปรับให้แรงขึ้นด้วยนะ ขอดูปุ๊บ วันนี้นะครับผมเป็น skill แผ่นดินไหวแบบว่า เรียกคลื่นพายุอะไรแบบเนี้ย S S แล้วก็หนวดขาวมาช่วยสู้นะครับ และก็ยังไม่หมดแค่นี้ เราจะเรียกไคโดออกมาเพื่อที่จะ สู้กับผมนั่นเองครับ โอ้ย ลูกน้องมันเยอะเหลือเกินนะครับ กดบินนะครับ นี่ครับ skill หนึ่งเป็นการบินนะ เฮ้เฮ้เฮ้ นี่ครับ เมื่อเราลอยบนฟ้าก็ต้องกดย่อด้วยนะครับ อืม และนี่ก็คือ skill ที่ เฮ้ย มันกำลังเล็งเรานะครับ ตอนนี้ไคโด อะไรแล้วท่าอะไรแล้วมันชื่อ โอ้ย เล่นยากชิบหายเลย โอ้ นี่ผมถือว่าโหดนะครับ แบบนี้ นี่เราต้องใช้ skill นี้ครับ skill ที่สี่นะ เป็นการยิง ปุ๊บแบบนี้ครับ นี่ครับ แบบนี้ แล้วก็สามารถที่จริง skill มันยังไม่หมดนะครับ นี่ มันยังอยู่ในนี้ด้วย ผมลืมดูนะ ผมลืมเมื่อกี้ลืม skill ที่หล่อเท่ที่สุดนี่ผมคิดว่าคงเป็น skill นี้ครับ โอ้โอ้โอ้อะไรเชี่ยเอาโก้นี่ ยิง นี่ครับ การยิงแบบหล่อเท่ เราต้องยิงจากระยะไกลถึงจะหนุก ฟื้นฟูเราก่อนนะครับ โอ้ มันกลายเป็นมังกรแล้วครับลูกพี่ เฮ้ย ไม่ได้ฟื้นฟูเลย นี่ครับ skill สองเป็นการฟื้นฟู แล้วก็จะมีแอนิเมชั่นการในนี้แบบนี้ครับ ดูดิ มันลิงอยู่ผมอยู่ปะเนี่ย ไคโด เฮ้ย มัน bug เหรอ หรือว่าอะไรวะ โอ้ยเฮ้ย มันพ่นไฟครับ อ่ากรงเล็บฟีนิกซ์ โอ้โห ไอ้เหี้ย เอ้ย การต่อสู้อะไรเนี่ย สุดหล่อเท่จริงๆเลย กรงเล็บฟีนิกซ์ โอ้โห เฮ้ย ยากมากนะครับผม เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเป็นร่างนกแล้ว นี่ครับ เวลาบิน เราต้องกดย่อสองที แล้วก็ใช้ skill หนึ่งด้วยนะครับ โอ้โอ้ เห็นไหม แอนิเมชั่นก็จะสมจริง แล้วก็ อ่าตอนนี้ผมเจอไคโดแล้วครับ นี่บินเฉียวไคโดนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียนกฟีนิกซ์จะตกเลยละ โอ้โหเฮียสงครามบ้าอะไรวะเนี่ย เราต้องกลับเป็นร่างเดิมนะครับ ถอดออกนะครับ เพื่อที่จะมี skill ต่อสู้นะ โชโออินพี่เอาดิ
Wow.
การเป็น skill สุดหล่อเท่ของผมนี่ บอกเลยไม่แพ้ใครอยู่แล้ว โหไอ้เหี้ยยิงเร็วชิบหายเลยอ่ะไคโด โดดทีบ โอ้ยเหี้ยโดนไปใช่โอ้ แต่จริง skill นี้มันจะเป็นการโดดทีบนะครับผม โอ้ <laughs> มันสู้ไม่ไหวนะครับ ก็ประมาณนี้ สำหรับวิธีการโหลดนะครับผมหลังจากที่เข้ามาในหน้าเว็บญี่ปุ่นแบบนี้นะครับ นี่ครับเลื่อนออกมานิดหนึ่ง แล้วก็นี่ครับเวอร์ชันสามสิบสี่กด อืมนี่ครับพอมาหน้านี้เราก็แค่กดดาวน์โหลดนะครับผม นี่ตอนนี้กำลังดาวน์โหลดอยู่ก็รอสักครู่ นี่ครับหลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จมานะครับผมผมดาวน์โหลดกับ Google นะ กดออกนะครับผมแล้วก็เข้าแอปนี้ อาร์ เอส กดเลื่อนมาในหน้านี้นะครับผมแล้วก็ในหน้าดาวน์โหลดนี้ครับ นี่ Add-on One Piece กดแบบนี้เปลี่ยนชื่อนะครับ ลบคำว่า zip แล้วก็ dot ออกประมาณนี้ครับกดตกลงทีนี้ไฟล์มันก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้กดคลิกครั้งเดียวนะผมไม่ต้องกดค้างนะ นี่คลิกครั้งเดียว ทีนี้ก็เปิดด้วย Minecraft เฉพาะครั้งนี้เสร็จแล้วครับ มันก็จะทำการเด้งเข้าเกมแล้วก็มันดังบุบปิ้งบุบปิ้งแบบนี้นะครับผมกด play กดตั้งโลกปกติเลยครับ แล้วก็ add-on นี้มีรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับผมในหน้านี้นะเลื่อนมาถึงตรงนี้นะกดเปิดตามผมเลยครับ กดเปิดให้หมดเลยก็ได้นะ นี่ผมเปิดแบบนี้ตลอดนะครับทุกคลิปแล้วก็มาหน้านี้ครับหน้า resource pack เขียวๆกดติ๊กถูกตรงนี้กดปุ๊บ วี สามสิบสี่ นะนี่กด ปุ๊บ ทีนี้ก็กด เล่นเกมเสร็จแล้วครับและตอนนี้มีการอัปเดตตลอดเวลานะครับผมผมก็จะทิ้งลิงก์เครดิตเอาไว้นะครับสามารถไปโหลดกันได้นะในหน้าช่อง YouTube หรือว่าผู้สร้าง mod เลยครับ ความทะเยอทะยานและอิสรภาพเป็นสิ่งที่ทำให้โลกของเรายังหมุนต่อไปได้หากพวกเจ้ายังมีเส้นทางแห่งความฝันนั้นอยู่แล้วก็จงวิ่งไปสู่ฝันนั้นโดยความเชื่อมั่นทั้งหมดที่พวกเจ้ามีผมนี่ช่วงนี้ที่หายไปก็คือแบบว่าไปฝึกซ้อมพากย์เสียงมานะครับผมเอ้ยก็นะเฮ้ยไม่ได้หยิดนี่ใครที่ชอบคลิปของเราก็กดไลค์ด้วยนะแล้วก็สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือกดติดตามครับ